ก็สวัสดีครับมาพบกับรายการ BBM Channel ครับวันนี้นะครับ รถ ฮอนด้าเวฟ นะครับ เกิดอาการนะครับ บิดแล้วไม่มีกำลังครับ ก็ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เป็นตัวคลัตช์ลื่นนะครับแต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อนะครับตัวฝาครอบแข้งก่อนนะครับโดยการถอดน็อตนะครับ ของฝาครอบแข้งเวฟ125นะครับ เมื่อถอดออกหมดแล้วครับแล้วเราก็ เคาะฝาครับแล้วก็ดึงฝาออกมานะครับฝาครอบคลัตช์นะครับ เมื่อเปิดออกมานะครับเราจะพบนะครับกับตัวของคลัตช์ก้อนนะครับแล้วก็คลัตช์แผ่นครับ คลัตช์ก้อนนะครับก็คือจะอยู่ด้านหน้าครับเป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับแล้วก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับตัวของกดคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัว มันเป็นตัวล็อกของ ชุดชามแรงเหวี่ยงนะครับแล้วก็เราก็ถอด น็อต เบอร์ 8ครับ ที่ตัวของฝาครอบตัวคลัตช์ก้อนนะครับ มันมี3ตัวนะครับแล้วก็ เปิดมานะครับข้างในนะครับ มันก็จะเห็นนะครับน็อตนะครับ ซึ่งล็อกตัวคลัตช์ก้อนไว้นะครับ แล้วก็จะมีครับตัวนี้ครับ ตัวของแบริ่งครับตัวของ กด ตัวชุดคลัตช์นะครับเราถอดออกมานะครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับ แล้วก็ ทำการนะครับ แงะตัวพับล็อกนะครับออกมานะครับ แล้วก็ใช้ตัวบล็อกพิเศษนะครับ ขันนะครับตัวนี้มันจะมี เดือยนะครับเพื่อล็อกตัวน็อตนะครับแล้วก็ขันออกมานะครับ ตัวนี้ ใช้บล็อกลมยิงนะครับหรือไม่งั้นก็ใช้ ตัวกั้นบล็อกขันนะครับ จับออกมานะครับ แล้วก็จะมีครับ ตัวแหวน1ตัวครับแล้วก็ตัว แหวนพับล็อกนะครับอีก1ตัวนะครับ เดี๋ยวทำการถอดออกมานะครับ นี่ครับมันก็จะมีแหวนนะครับแล้วก็มีแหวนพับล็อกนะครับ ในการถอดของตัวของ ชามคลัตช์ก้อนนะครับเราก็ต้อง ถอดคู่กับชามคลัตช์แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้นะครับ ตัวบล็อกนะครับอีกด้านนะครับ ให้พอดีกับตัวน็อตนะครับแล้วก็ใช้ ตัวบล็อกลมครับยิงออกมานะครับตัวน็อตนะครับที่ล็อกกับตัวของคลัตช์แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีแหวนนะครับ มีแหวนหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เราใช้แม่เหล็กดูดออกมาก็ได้ครับ เมื่อถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับตอนนี้ครับเราทำการถอดตัวของคลัตช์ก้อนกับคลัตช์แผ่นครับโดยการดึงมันทั้งสองตัวนะครับ พร้อมกันนะครับออกมานะครับ นี่ครับลักษณะของคลัตช์แผ่นครับนี่คลัตช์ก้อนคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับโดยถอด คลัตช์ก้อนออกมาครับจะเห็นชามคลัตช์ครับ ด้านในครับเป็นร่องลึกมากนะครับ เกิดการ สึกมากนะครับทำให้ แรงเหวี่ยงที่คลัตช์ไปจับนะครับ มันทำให้เกิดการฟรีนะครับมัน จับไม่แน่นนะครับนี่นะครับ เป็นคลัตช์นะครับ ชามคลัตช์ใหม่นะครับซึ่งเราต้องเปลี่ยนนะครับ โดยหน้าสัมผัสมันจะไม่มีร่องเลยเห็นไหม นี่ครับตัวของ มันมีชุดของ กัน เฟืองคลัตช์หอนนะครับก็คือตัวนี้ครับมันจะเป็น บิดร่องครับให้มันตรงกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการหอนของคลัตช์นะครับเวลาที่เครื่องยนต์หมุนนะครับ ตัวนี้ครับเราต้องหมุนเฟืองนะครับ บิดลงไปนะครับให้ตรงกันนะครับ โดยบิดขึ้นข้างบนนะครับ แล้วทำให้ร่องมันตรงกันพอดีนะครับ จะมีบูชอยู่ข้างในนะครับตัวของคลัตช์แผ่นนะครับเราต้อง มาประคองครับแล้วก็ดันให้เข้าตัวบูชนะครับ แล้วก็ตัวของชามคลัตช์ก้อนครับคือให้เข้ากับตัว แกนของเพลา เข้าเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเราก็ใส่ตัวคลัตช์แรงเหวี่ยงเข้าไปนะครับ มันจะมี ร่องนะครับใส่เข้าไปตรงร่องเฟืองได้เลย นะครับ แล้วเราก็ใส่ ตัวของน็อตล็อกนะครับโดยที่ เราต้องใส่ ตัวแหวนเข้าไปก่อนครับแล้วก็ใช้ น็อตตามไปนะครับ อัดให้แน่นนะครับอัดให้อยู่นะครับ ซึ่งตัวคลัตช์เหมือนกันครับเดี๋ยวเราต้องทำการล็อกน็อตให้แน่นครับโดยการที่ต้องใส่แหวนพับล็อกนะครับไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ แหวนนะครับ ตามเข้าไปนะครับแล้วก็จะมี ตัวน็อตนะครับ แล้วก็ตามเข้าไปครับแล้วก็ ใช้บล็อกขันเหมือนเดิมครับ เอาให้แน่นเอาให้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้ ตัวของ ไขควงนะครับ ดันตัวของตัวกั้นพับล็อกนะครับให้มันล็อกกับร่องตัวของน็อตพอดีนะครับเพื่อตัวนี้กันคายนะครับไม่ให้น็อตมันคายออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวของ ฝาปิดนะครับ ของตัวของคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ มีน็อต3ตัวนะครับอัดเข้าไปครับเป็นน็อต ใช้ประแจบล็อกเบอร์8นะครับอัดเข้าไป แล้วก็ชุดนี้นะครับเราใส่แบริ่งครับใส่ลูกปืน ตัวของตัวกดคลัตช์นะครับ ของชุดคลัตช์แผ่นนะครับ ตัวนี้เอาให้ลงให้เสมอนะครับให้สนิทพอดีนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ ตัวกด ของคลัตช์แผ่นนะครับ ตัวนี้เราใช้จาระบีครับชโลมครับเพื่อ ให้มันอยู่กับติดกับแบริ่งนะครับเพื่อเวลาเราใส่ฝาครอบคลัตช์นะครับ มันจะไม่หลุดออกมานะครับ เพื่อประคองให้มันอยู่กับ ในแบริ่งนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเตะ ตัวกด นะครับ ตัวกดคลัตช์ครับตัวเตะตัวคลัตช์โดยเล็ง mark นะครับให้ตรงกับ mark จุดครับให้ตรงกับขีดของแกนเกียร์นะครับ นี่นะครับสังเกตครับ มันจะมีขีดอยู่ครับเอาให้จุดมันตรงนะครับ แล้วเราก็เอา ด้านที่มันสล็อตนะครับเป็น ให้มันอยู่ในแกนเตะเกียร์นะครับ นี่ครับ ดันให้เข้าไปนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้จระบีครับ ทาตรงแป้นของ ตัวดันชุด แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็มันจะมี ตัวของลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวลูกปืนที่ทำหน้าที่ กดคลัตช์ครับ ทำให้ หน้าสัมผัสคลัตช์มันจากออกจากกันนะครับ มันจะมีแบริ่งครับ3ตัวครับ แล้วก็อีกด้านนะครับ มันก็จะมีสปริงนะครับ ใส่ตัวของ แผ่น ของตัวกดคลัตช์อีกทีนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ที่มันติดอยู่กับฝาครอบแข้งนะครับ ฝาครอบคลัตช์นะครับ แข้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรา ก็ทำการครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ยากหน่อยครับ เพราะมันจะมี เบรกอยู่ด้านครับ เราต้องกดเบรกลงไปนะครับ แล้วก็เล็งให้ตรงนะครับ แล้วก็ดันค่อยๆดันนะครับ ไม่ให้สปริงด้านใน ของฝาครอบแข้งมันหลุดนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดันครับ ให้รูน็อตมันเสมอกันครับ ให้รูน็อตมันตรงนะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆดันนะครับ ค่อยขยับมันนะครับ ตัวนี้มันจะติดแกนคันสตาร์ทนิดนึงครับ เราต้องค่อยๆดันเข้าไปครับ อย่าดันแรงครับ ไม่งั้นสปริงมันหลุดแน่ นะครับ แล้ว ค่อยๆเคลื่อนครับ แล้วค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ แค่ชนเสมอมันก็ เข้าสนิทแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้ ไล่ใส่น็อตนะครับ ตัวนี้เราต้องดูน็อตนะครับ เพราะมันจะมีน็อตสั้นน็อตยาวครับ เรา ต้องเทียบนะครับ แล้วเราก็ใส่ให้ครบนะครับ ก็เป็นเสร็จวิธีการเปลี่ยนคลัตช์นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ